สวัสดีค่ะ บ่มีไผเบิ่ง
Okay, du, du. Eine Percent. Ah, nein.
อืม นี่มันเช้านะ
Ja, das nicht angekündigt.
<laughs> ไม่มีใครดูก็ไม่มีใครดู กลับบ้านกันด้วยจ้ะ
Hm.
ใครเข้ามาดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังขับรถกลับบ้านกัน พาเบิงวิวหิมะพี่น้อง ไทยน้อยจ้ะ ตอนนี้ไม่เห็นข้อความไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลยนะคะ
Kann wieder weg.
<laughs> ใครออกมาแล้วไปแล้ว
Du musst dort die haben.
อืม
Wo bist du da?
<laughs> บ่มีผู้ใดเบิ่ง
Da.
สวัสดีค่ะ ผู้ใดน้อ ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ <laughs> พาขับรถกลับบ้าน มายามปู่กับย่าเฒ่า
Kannst du Kommentar nicht einblenden?
นะยี่หำนี่เกษตรไหลเดนิด
Kannst du keine Funktion nebendran, wo du es einblenden kannst, dann kannst du sehen, sehen, wer es wer schreibt.
เอ่อ ชนเบค ไม่แน่ใจว่าต้องการอยู่ เนี่ย สวัสดีค่ะ ขับรถกลับบ้านกันค่ะ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ Sao Udon ไม่เห็นคอมเมนต์ ตอนนี้นั่งรถกลับบ้านกันค่ะ มาเยี่ยมปู่กับย่าเฒ่า ปู่กับย่าทวด ขับรถกลับบ้านกันเด้อจ้ะตอนนี้
Musst du Gesundheit Kommentar.
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชม <laughs>
Und dann die Kommentare einschauen.
หมอกเยอะมากเลย Sao Udon บ่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้า ขอโทษหลายๆ
Rauskommen.
พาเบิงพาเบิงวิวกลับบ้านจ้ะ หมอกเยอะมากเลย ข้างหน้า วิวหิมะ สวัสดีค่ะ Bao Swiss
ครับพี่น้อง
<laughs> สวัสดีเด้อจ้ากำลังขับรถกลับบ้านกันจ้ะ มา บ่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้ะ ป้ามีหนึ่งหนึ่งคน
Auf die drei Punkte da unten.
ไหน เอาไหน ทำยังไงมันจะได้เห็นคอมเมนต์เนาะ บ่เห็นคอมเมนต์เนาะจ้ะ อ๋อ
Immer.
Du musst mir dein Handy geben. Dann habe ich gesehen. ขับรถกลับบ้านเด้อจ้ะเด้อ นั่งรถกลับบ้านกัน สองคนแล้ว เบิ่งวิว สามคนแล้วสวัสดีนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆ Sao Udon
Musst du die haben, jetzt geht's gut. Musst du die haben, Schatz. Musst haben, musst haben, musst haben, musst haben.
อืม อ้าว เข้ามาในของบ่าวสวิต สวัสดีนะคะสี่ร้อยคน <laughs> สี่ล้านดวงใจ ขับรถกลับบ้านกันจ้า มาเยี่ยมปู่กับย่าทวด กำลังขับรถกลับบ้านกันเนาะจ้ะเนาะ พาดูวิว อ๋อ ich ich kann nicht deine Handy. Kann nicht lesen.
Ich kann heute neben muss gleich. Das
อืมทุกคนนะคะไปอีกเซดิกบ่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้าอ่านคอมเมนต์บ่ได้ <laughs> เหลืออยู่สองท่าน พาดูวิวหิมะจ้า ขับรถกลับบ้านกัน ดูวิวหิมะสวิตเซอร์แลนด์ โอเบรันของเมืองแบนเนาะจ้ะเนาะบ่เห็นคอมเมนต์เด้อจ้าอ่านคอมเมนต์บ่ได้พี่น้อง ขอโทษหลายๆ กลับบ้าน ขับรถกลับบ้าน กลับจากบ้านปู่กับย่าทวดจ้ะอืมบ่เห็นบ่าวบ่าวสวิตสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง <laughs> อืมกำลังขับรถกลับบ้านกันจ้ะหูอื้อหูอื้อขับรถลงเขาแม่พี่น้อง หูกะอื้อโอ๊ย <laughs> ขอโทษนะจ้ะขอโทษหลายๆกล้องตีลังกา โอ้ยน้องพี่น้อง ขอโทษขอประทานอภัยค่ะ โอเค เขาจอดแป๊บหนึ่ง กำลังหาวิธีอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ อ่ะ
Komm, aber wäre gäbiger, wenn es hier wäre. Das wäre schlecht.
Was?
Wir probieren zuerst hier einstellen, Kommentar.
ฮะ
Hier die Kommentare einstellen. Wäre gäbiger für dich, sonst ist es ja schlecht, wenn du hier schauen und dort.
Nein, ich sehe nicht. ไม่แน่แน่ใจไหมว่าต้องการหยุด StreamYard ไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่หยุด StreamYard อันนี้อันนี้คือแชร์บันทึกไฮไลท์ปิดไมโครโฟนอ๋อเข้าไปดูตรงไหนอะคอมเมนต์น่ะ Sao Udon ยังไม่เคยไลฟ์สดในโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะมัน <laughs> พยายามหา พยายามหา เบิ่งไลฟ์โอ้ยหูอื้อพี่น้องหูอื้อ สวัสดีเด้อจ้าสี่ค่ะสี่ท่านเนาะกำลังขับรถกลับบ้าน เลยมาไลฟ์สดให้เบิ่งวิวหิมะกะหิมะกะหลายอยู่พี่น้องโอ้ยหูอื้อ <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะกำลังขับรถกลับบ้านกัน เพิ่นกำลัง เอ่อ เข้าในเบิ่งเข้าเบิ่งในเครื่องของเพิ่นมันมันบ่เห็นคอมเมนต์น่ะจ้ะ Sao Udon บ่เห็นคอมเมนต์เลยตอนนี้ ขับรถกลับบ้าน กลับจากบ้านปู่ปู่กับย่าทวดจ้ะ มายามเพิ่น <laughs> บ่เห็นคอมเมนต์บ่เห็นว่าไผเข้ามาเบิ่งเนาะพาเบิ่งข้างหน้าเนาะ
Warum geht denn das nicht?
โชคดีหิมะหยุดตกเนาะจ้ะเนาะขับรถกลับบ้าน หิมะหยุดตกแล้วพาพาเบิ่งวิวจ้ะพาเบิ่งวิวเอ่อข้างทางหิมะหลาย ตอนนี้คือเป็นเป็นเมืองเอ่อเขาเอิ้นนั่นโอเบรันของสวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้ะโอเบรันก็ว่าเมืองที่อ่า ความสูงมันสูงอ่ะเลยเอิ้น oben oben ก็คือว่าสูงบ่รู้โทรศัพท์บ่าวสวิตเป็นอิหยัง เข้าไปในไลฟ์สดแล้ว มันบ่เห็นคอมเมนต์จ้ะ ตอนนี้กำลังจอด <laughs> ครับอ่าใช้เวลาขับจากบ้าน Sao Udon ถึงบ้านปู่กับย่าทวด ชั่วโมงสี่สิบนาที บางครั้งก็สองชั่วโมงเพราะว่ารถติด ถ้าหิมะตกก็ประมาณนั้นแหละจ้ะสองชั่วโมง หน้าหนาวก็ตีไปเลย เมื่อกี้มามื้อเช้ามาเอ่อ ชั่วโมงกับสี่สิบนาทีเมื่อเช้า หนาหมอกหนาหมอกลงหนาคักเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้หมอกก็เริ่มหายไปแน่แล้ว ข้างบนเห็นบ่จ้ะ ข้างบน ข้างบนก็ยังมีหมอกอยู่ ตอนนี้ข้างล่างก็ไม่มีแล้ว อ่า zwei Zimmer hier,ฮะ
Schon vorbei.
Schon vorbei. Sahne. Schon vorbei.
Schon lange vorbei.
โอเค
Schon bald. Das ist das Autopräsident.
เจ็ดคน กำลังพยายาม
Wieso geht das nicht schon jetzt?
Dein Handy ist blind. บ่เห็นคอมเมนต์
Komm da, vielleicht geht's da kommt.
Nein, das ist zu. Das ist, ähm,
Nein, nein, nicht da unten rechts.
hier auch nicht. Look. เปิดแฟลชบันทึกไฮไลท์ บันทึกไฮไลท์บ่ ไม่ใช่ เบิ่งคอมเมนต์อยู่ไสน้อพี่น้อง
Komisch.
อ๋อแสงอาทิตย์
Ja, da wieder nicht.
<laughs> โอ้ยเนาะ มันบ่เห็น ไปไป พาพี่น้อง พา พาพี่น้องขับรถไปเลย <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> หาท่านผู้ชมป๊าดอ้วนขึ้นเนาะ เบิงหาเบิงในโทรศัพท์เรา โอ้ย หูอื้อ มึขับรถลงมาจากเขาด้วยจ้ะหู Sao Udon อื้อเลย ช่วงที่ขับรถบนเขาไปไลฟ์สดอ่าอยู่ในอัน Facebook <laughs> เพิ่งมาไลฟ์ใน YouTube Sao Udon บ่เคยไลฟ์ใน YouTube เด้อจ้ะในในมือถือไม่ใช่ อ่าบ่เคยไลฟ์ในมือถือเลย ท่านผู้ชมกลับบ้านแล้วไซมอน ขับรถต่อ
Nervt mich.
Bao Swiss เพิ่นออกไปหมดแล้ว เหลือใครอยู่บ้างเอ่ย มันเป็นหยังคือบ่ออก เอาแชทไลฟ์สด เอ่อแชทไลฟ์สดไม่ได้ มันบอกว่าตั้งค่าสำหรับเด็กจะไม่มีแชท อ๋อไซมอนเพิ่นไปตั้งค่าเพิ่ น
Hast du?
ไหน Wir kann nicht äh, YouTube Chat schauen, weil du hatte ähm, einstellen für äh, für Kinder.
Ah, nein, ich wollte ja nicht. Ich habe ja gefragt, ob steht nicht für Kinder. Aber dann hast du eben doch das Falsche genommen.
Ja.
Ich muss nochmal neu anfangen. Ich würde sagen, du kommst gerade wieder live.
เอ อ
Nachher machst du eben
เดี๋ยวเข้ามาใหม่เด้อจ้ะเด้อ ลงลง
Ich hab doch gedingt, warum ist das Ding?
ลงก่อน โอเค อ่ะ